เรื่องเศร้าประจำเดือนนี้นะครับก็คือ performance ของพอร์ตหลักของผมเนี่ยมันกลับมาแพ้ตลาดอย่างเห็นได้ชัดนะครับดูอย่างรูปนี้ก็ได้ถ้าเราดู เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ เนาะช่วงหลังจาก tariff ที่ผ่านมาเนี่ยพอร์ตผมได้ขึ้นไปแซงดัชนีทั้ง สอง อันแล้วเรียบร้อย ผมก็นึกว่าจะสบายใจได้ แต่สุดท้ายมันกลับลงมาแพ้ NASDAQ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ NASDAQ สิบหก แต่ว่าสุดท้ายจะขึ้นจะลงผมก็มาจดเป็น Diary ให้ทุกคนดูอยู่ดีนะครับก็อย่างน้อยๆก็จะได้เห็นความผิดพลาดของตัวผมเนาะแล้วก็ทุกคนจะได้ไปปรับใช้กันได้นะแต่ก็ยังดีนะครับที่น้องทองกับน้อง silver เนี่ยบวกค่อนข้างแรงเลยรวมถึง Bitcoin ด้วยมั้งแต่ Bitcoin ผมไม่ได้ track performance นะผมเน้นถือและลืมนะ Bitcoin แต่ว่าอย่างทองผมใช้ MyFXBook track เอานะครับเพราะผมถือแบบกระดาษก็โตมาค่อนข้างที่จะโอเคทำให้ผมไม่เสียใจมาก <laughs> ซึ่งหัวข้อในวันนี้เราค่อนข้างเยอะเลย เราจะมาอัปเดตพอร์ตกัน แล้วก็บอกว่าผมซื้อหุ้นอะไรไปบ้างนะครับในช่วงน่าจะเดือนกว่าๆแล้วที่ผ่านมาอัปเดตข่าวกันเล็กน้อยแล้วก็หุ้นที่ผมกำลังคิดว่าอยากจะเติมนะครับแต่เช่นเคยสำหรับใครที่เพิ่งจะมาดูคลิปนี้ในช่องเป็นคลิปแรกนะครับผมได้เปิดพอร์ตนี้ไปพร้อมกับช่องนี้เลยก็คือเมื่อต้นปีเนาะก็จะเห็น process การค่อยๆเติมเงินค่อยๆซื้อหุ้นของผมไปกับทุกคนนะครับเป้าหมายก็คือการชนะตลาดให้ได้ในระยะยาวเนาะก็มาดูกันว่า process นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ได้เปิดหน้านี้สนานนะครับน่าจะตั้งแต่ อี พี tariff เลยมั้งแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่โอเคผมทำ valuation ไม่เก่งแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในค่าเฉลี่ยแล้วกันเชื่อในตัวเลข ซึ่งถ้าเอาตามสถิติมันก็จะเห็นว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame week เนี่ยคือจุดที่ราคาของตลาดมักจะลงมาหาเสมอไม่ว่ามันจะขึ้นไปแรงแค่ไหนนะครับอย่างเงี้ยขึ้นไปแล้วก็ต้องลงมา เพราะฉะนั้นโอเคเราก็ต้องทำใจก่อนถ้าจะซื้อหุ้นช่วงเนี้ยแล้วมันลงมาถึงจุดตรงนี้ใหม่ได้เป็นเรื่องปกตินะครับก็อยากที่จะเอาอันนี้ไว้ให้หน้าคลิปเลยเผื่อใครเห็นว่าผมซื้อหุ้นเพิ่มแล้วอยากซื้อตามบ้างเนี่ยผมจะเตือนก่อนว่ามันมีโอกาสร่วงแรงได้นะครับถึงผมจะ bullish แค่ไหนก็ตามเนาะก็เอาเท่าที่เรารับความเสี่ยงได้ก็แล้วกันนะครับโอเคอันนี้คือพอร์ตของผมใน อี พี ที่สิบเนาะซึ่งหน้าตาของพอร์ตผมตอนนี้มันจะมีหุ้นเพิ่มมาสองตัวครับก็คือนี่ Rubik กับ FICO ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของบางตัวก็อาจจะเพิ่มตามขนาดเนาะเพราะว่าอันนี้ผมใช้ Fiscal เอ ไอ นะครับมันจะวัดจาก value ปัจจุบันก็คือราคาตลาดปัจจุบัน market value เพราะฉะนั้นตัวเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มลดตามราคาหุ้นนะครับอย่าง Google เนี่ยขึ้นมาเยอะก็จากที่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นมาเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เนาะใครอยากเห็นพอร์ตใน ไอ บี เค อาร์ แล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับถ้าจะเห็นคือนี่มี สองตัวละที่กลับมาแดงนะครับจากที่ อี พี ที่แล้วน่าจะเขียวหมดเลยทั้งพอร์ตเนาะส่วนใน Fiscal มันจะมีอันนี้ด้วยนะครับก็คือ Industry Breakdown แล้วก็ Stat ของพอร์ตผมว่าตัวนี้มันเจ๋งดีก็คือมันจะบอกเนี่ย stat โดยรวมของพอร์ตเราทั้งหมดนะครับ ก็จะดูได้ว่าเออเนี่ย พี อี ของพอร์ตผมเนี่ยตอนเนี้ยมัน สี่สิบสองจุดสี่ นะ นี่คือค่าเฉลี่ยของทั้งหมดในพอร์ตผมนะครับ แต่ว่าถ้าดู forward พี อี เนี่ยก็จะเออ ยี่สิบสองจุดสี่ ก็โอเค แล้ว growth ที่ผ่านมาก็ไม่แย่เนาะห้า ปี CAGR อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือจะดู พี เอ จี ก็ หนึ่งจุดหก เช่นเดียวกับฝั่ง อี วี per sale นะครับ ส่วน performance บอก เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ไปแล้วเนาะเผื่อใครอยากดู ที ดับเบิลยู อาร์ ด้วย ที ดับเบิลยู อาร์ นี่หนักเลย ลงมาตรงนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยเหลือ หกเปอร์เซ็นต์เอง ส่วน simple simple นี่ก็คือผมฝากไปเท่านี้ ตอนนี้ยอดพอร์ตผมเท่านี้หาเปอร์เซ็นต์ตรงๆเลยนะครับ เป็น แปด ปดจุดเจ็ดเจ็ด เนาะก็จะน้อยกว่า เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ครับอีกนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากดูแบบไหนเนาะพอร์ตของผมน่าจะ underperform จาก สอง ตัวนี้เป็นหลักเลยครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะเนาะแล้วราคาหุ้นมันไม่ไปไหนอะครับโดยเฉพาะ เอส พี จี ไอ เนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะครับก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำคลิปจัดอันดับหุ้นในพอร์ตไปใช่ป่ะแล้วผมก็บอกว่า เอส พี จี ไอ เนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวที่ผมอยากขายอยู่แล้วก็คิดช้าไปหน่อยนะครับตอนมัน all time high ไม่ยอมคิดมาคิดตอนนี้ก็ <laughs> สายไปนิดแต่ว่าราคาตอนนี้ผมว่ามันไม่ได้น่าขายเท่าไหร่แล้วผมว่าราคามันดีน่าซื้อเพิ่มด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่ผมมีเยอะแล้วก็จะไม่ซื้อแล้วนะครับโอเคมาที่ตัวอื่นดีกว่าที่ผมซื้อเพิ่มไปเนี่ยคือทั้งหมดนี้นะครับจะเห็นว่าผมขาย เอส จี วี ออกหมดแล้วเนาะไม่ค่อยคุ้มค่าคอมเลย <laughs> แล้วก็เติมเงินเข้าในพอร์ตเพิ่มอีกนะครับ สองพันห้าร้อย มั้งซึ่งผมได้เขียนบอก member ไปแล้วเนาะจริงๆอยากเติมเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเพิ่งหมดค่าซ่อมรถกับ <laughs> ค่าซ่อมหลังคารั่วไปค่อนข้างเยอะเลยก็เลยต้องหาเงินมาเติมพอร์ตใหม่นะแต่ว่าไม่เป็นไรเรามองที่อนาคตดีกว่าหุ้นที่ผมซื้อไปเนี่ยคร่าวๆง่ายๆก็คือซื้อเพิ่มตาม conviction ครับต้องยอมรับว่าผมทำ valuation ไม่เก่งเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง assume growth เนี่ยไม่เคยถูกเลยก็เลยให้ valuation เนี่ยความสำคัญน้อยลงแต่ว่าพยายามที่จะมองระยะไกลมากขึ้นแต่ว่าก็ยังฝึกอยู่เนาะโดย criteria ถ้าจะเติมไม้ของผมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยผมพร้อมดอยอย่างที่บอกไปว่าถ้าตลาดมันลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออผมจะรู้สึกเฉยๆอย่าง เอส พี จี ไอ เนี่ยลงมาใช่ป่ะผมก็ยังรู้สึกเฉยๆเพราะผมรู้สึกว่าธุรกิจมันก็ไม่ได้ไม่ได้เอฟเฟกอะไรอะแล้วอันที่สองที่ผมให้ค่าก็คือ guidance กับ future growth นะครับผมจะเริ่มให้ค่า future growth มากยิ่งขึ้นแหละเพราะผมรู้สึกว่าด้วยอายุของผมตอนเนี้ยผมยังมีรันเวย์ให้ถือหุ้นได้อีกหลายปีนะครับก็เลยพยายามอยากฝึกมองให้ไกลกว่าเดิมเนาะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับพี่ๆอาจารย์หลายๆคนเนาะผมก็พยายามพัฒนาตัวเองมาภายในหนึ่งปีนี้ผ่านมานี้นะครับซึ่งมาดูหุ้นใหม่ที่ผมซื้อมาเพิ่มกันก่อนดีกว่าตัวแรกที่ง่ายหน่อยเพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วก็คือ FICO นะครับในคลิปนี้ผมก็บอกไปด้วยแหละว่าโซนราคาที่ผมอยากได้นะมันต่ำกว่าตอนที่มันย่อลงมาเนาะถ้าจำไม่ผิดคือมันย่อลงมา พันสามร้อย นิดๆเนี่ยแหละครับแต่ว่าผมว่าอยากได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งก็เป็นบทเรียนให้ผมเหมือนกันนะว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมทำ valuation ไม่เก่งแล้วมือมันก็แข็งไม่ยอมซื้อไปก่อนให้เยอะกว่านี้นะครับที่ผมซื้อไปเนี่ยเป็นแค่ไม้แปะน่าจะ ศูนย์จุดหนึ่ง หุ้นเองอะคือน้อยมากไม่ได้มีนัยยะอะไรต่อพอร์ตเลยมันขึ้นมาขนาดนี้ก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรเท่าไหร่เนาะซึ่งผมว่าใครที่ตาม FICO มาเนี่ยน่าจะเห็นข่าวแล้วว่าทำไมมันขึ้นเนาะขึ้นซะแรงเชียร์ FICO เนี่ยตัดเครดิตบูโรออกนะครับเพื่อที่จะทำ direct sale plan แปลว่าอะไรแปลว่าปกติเนี่ยถ้าใครจะกู้อะครับจะต้องมาขอกู้ผ่านไอ้ตัวกลางพวกนี้ก็คือเครดิตบูโรนะครับไอ้สามเจ้าเนี่ยแล้วไอ้สามเจ้าเนี่ยก็ไปหา FICO เพื่อใช้สกอร์ใช่ปะแล้วค่อยย้อนกลับมาให้คนกู้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้สามตัวเนี้ยมันจะคิดค่าไอ้นี่ได้ครับ closing cost ก็คืออัด margin เพิ่มอะเพื่อให้ไอ้พวกนี้มีกำไรเนาะแต่ว่าตอนนี้ FICO เขาเปลี่ยนครับก็คือจะเป็น direct to customer แหละก็คือ FICO เอ่ออาจจะผ่านแบงก์อยู่ดีนะแล้วก็ไปหาลูกค้าได้เลยโดยตรงไม่ใช่ต้องผ่านไอ้พวกนั้นแหละเพราะว่า FICO เนี่ยจะไปขอ Data จากพวกนั้นมาเองนะครับทำให้คนเนี่ยไม่ต้องไปวิ่งหาตรงนี้เพราะฉะนั้นคนก็จะ save cost ได้ก็ win-win นะผมว่า win-win กับทุกฝ่ายเลยนอกจากเครดิตบูโรใครถือหุ้นเครดิตบูโรอยู่ก็น่าจะผวาอยู่นิดนึงนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับต่อมาก็คือ Rubik นะครับตัวนี้ยังไม่เคยพูดถึงในช่องเลยไหมเออพูดถึงไปในคลิป ดี ซี เอ ล่าสุดเนาะว่าผมอยากได้หุ้น CyberSec เพิ่มในพอร์ตแล้วตอนแรกอ่ะผมไปเห็น ชาร์ตนี้ครับใน X อะแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นอะไรวะทำไมมันโตโหดจัง แล้วก็ เอ อาร์ ก็ไม่ขี้เหร่ด้วย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยไปส่งคุยกันใน Discord นะครับ อันนี้ทุกคนจอยได้ฟรีเนาะแล้วผมก็โดนป้ายยามาจากพี่แดมแล้วก็เนี่ยคลิปของพี่มาร์ชนะครับทำให้ผมเข้าไปฟังทั้ง สอง คลิปเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเออมัน make sense ว่ะ เพราะว่าพอเราพูดถึง Cyber Sec Cyber Security เนาะผมเคยทำคลิปไว้ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ พอเราพูดถึงกลุ่มเนี้ยเราจะมองแต่การป้องกันครับ ก็คือ prevent ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น แต่เราลืมมองไปว่าแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะโดนแฮกแล้วอ่ะเออบริษัททำไงต่อวะ มันก็เลยจะต้องมีบริษัทพวกนี้ที่ออกไอ้พวก product พวกนี้ครับก็คือ data backup กับ recovery อันนี้คือชูโรงของ Rubrik เลยนะครับหรือว่าตอนนี้มันมากกว่านี้แล้วเขาเรียกคำว่า cyber resilience ครับซึ่งข้อดีของ Rubrik เนี่ยคือเขาสร้างมาเป็นแพลตฟอร์ม Zero Trust โดยแท้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ แล้วอีกข้อดีของเขาก็คือ recovery time ครับ ก็คือพอโดนแฮ็กไปแล้วเนี่ยกู้คืนกลับมาได้ไวแค่ไหน ถ้าจำไม่ผิดอ่านล่าสุดนี่คือในหลักวินาทีนะครับ สามสิบห้า วิอะไรเงี้ย แต่ก็แล้วแต่เคสแหละเนาะ ไอสิ่งนี้มันสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราโดนแล้วเราได้คืนในไม่กี่วิเนี่ย บางทีนักข่าวยังไม่ทันรู้เรื่องเลยเนาะ แล้วยิ่งถ้าเราเป็นแบบ enterprise ใหญ่ๆอะ trust ตรงเนี้ยมันสำคัญมากเลยนะครับ อยู่ดีมีข่าวไปว่าบริษัทคุณโดนแฮกเงี้ย เอ้ยลูกค้าหายเยอะเลยนะ ถูกปะแล้วที่สำคัญก็คือการมี third party backup ก็คือจ้างคนอื่นมา backup ให้เนี่ย ผมว่าก็สำคัญเช่นกัน เพราะว่ายกตัวอย่างบริษัทของคุณเนี่ยอยู่บนคลาวด์อาจจะใช้ Azure ของ Microsoft เนาะ แล้วก็อ่ะถ้าสมมติเราใช้ backup ของ Azure อีกเนี่ยให้มัน backup ให้ แล้วถ้าสมมติว่าแฮกเกอร์เนี่ยมาแฮกคลาวด์ของ Azure ได้ทำไมเขาจะแฮกข้อมูลของ Azure อีกไม่ได้วะ เพราะเขาแฮกไปแล้วนี่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่มี third party backup เนี่ยมันเป็นเหมือน air gap ครับ ก็คือสมมติว่าแฮกเกอร์มาแฮก Azure ปุ๊บ เราก็จะยังมีข้อมูลที่เป็นช่องโหว่ที่ไม่ได้เชื่อมกับ Azure เนี่ยของ Rubrik อยู่ เพราะฉะนั้นการที่แฮกเกอร์จะแฮก Azure และแฮก Rubrik ได้อีกเนี่ยมันจะยากขึ้นทวีคูณเลยถูกปะครับ แล้วยิ่งเราอยู่ในยุค เอ ไอ ด้วยถูกปะวันวันหนึ่งเราใช้ เอ ไอ ทำงานเนี่ย เอ ไอ มันทำอะไรบ้างครับวันวันหนึ่งเป็นพันพันอย่างเลยนะแปลว่าช่องโหว่อ่ะมันเยอะขึ้นมากนะครับในการโดนแฮกอ่ะผมเอาอันนี้มาจาก Twitter ของ ซี อี โอ ของ Rubrik นะครับเขาบอกว่าเราตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในยุค Automation Transformation หรือว่า Digital Transformation แล้ว เราอยู่ในยุค เอ ไอ Transformation ถูกปะซึ่งไอ้สองอันแรกอะครับ Automation กับ Digital เนี่ยมันคือการช่วย Human Productivity คือทำให้คนเนี่ยทำงานเร็วขึ้น แต่ เอ ไอ Transformation เนี่ยคือการแทนคนเว้ย ก็คือให้ เอ ไอ มันทำให้เลย โดยที่ไม่ใช่แค่ร่นเวลาให้เราแต่ เอ ไอ มันทำให้เราเลย ซึ่งอันเนี้ยมันคือ risk มหาศาลเลยเว้ย เพราะว่าอะไร สมมติว่ามีแฮกเกอร์เอา เอ ไอ มาหลอก เอ ไอ ได้เนี่ย เพราะเรายินยอมให้ เอ ไอ ทำงานให้เราถูกปะแปลว่าเราต้องให้ เอ ไอ เนี่ย access ข้อมูลต่างๆของบริษัทเราได้ แล้วถ้าแฮกเกอร์มันมาหลอก เอ ไอ ได้ล่ะแบบ เอ ไอ หลอนอย่างเงี้ย นั่นก็แปลว่า เอ ไอ มันสามารถ access ทุกอย่างของบริษัทเราได้ เพราะฉะนั้นการมี cyber resilience นี่แหละโคตรสำคัญครับ ใครที่ฟังแล้วงงก็แนะนำให้ไปดูคลิปพี่มาร์ชอันนี้นะครับ แล้วก็อนาคตผมอาจจะทำคลิป Rubrik ด้วยแต่ว่าขอ research เพิ่มมากกว่านี้ก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าเอาตามอันนี้นะผมไปทำชาร์ตข้อมูลของ CyberSec ตัวดังๆมา อันนี้ผมใช้ forward นะครับ อี วี per sales ผมชอบใช้ อี วี มากกว่าเพราะมันรวมพวกหนี้พวกอะไรด้วยเนาะ แล้วเราก็จะเห็นว่าเออเนี่ย CrowdStrike เนี่ยแพงหูฉีกจริง <laughs> แต่ว่าเทียบกับตัวอื่นๆเนาะ Rubrik เนี่ยอยู่ต่ำๆ พอๆกับ Palo Alto กับ Zscaler เนาะส่วน Commvault เนี่ยอาจจะเป็นมองเป็นคู่แข่ง Rubrik ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าดูอันเนี้ยอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัด แต่ถ้าดู growth ไปด้วย เราจะเห็นภาพชัดเลยว่าในบรรดาไอ้พวกเนี้ย Rubrik อะ growth ดีที่สุด สอง เท่า สาม เท่าเลย เทียบกับอันอื่นๆเนาะเพราะฉะนั้นด้วย valuation ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ผมก็เลยกล้าที่จะซื้อในสัดส่วนที่เยอะกว่าไม้เปิดปกติของผมนะครับ แล้วก็อารมณ์นี้ผมก็ไปเจอใน Twitter มาอีกก็คือ จะเห็นว่า Rubrik เนี่ยเทียบอัตรา forward growth กับ revenue multiple เนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ในฝั่งที่ revenue multiple ต่ำแต่ว่า growth สูงนะครับ ก็คืออยู่ขวาล่าง ก็จะเห็นว่าเนี่ย Palantir เนี่ยไปไกลแล้วไปสวรรค์แล้ว หรือว่าตัวอื่นๆ ก็คืออยู่ในโซนที่รู้สึกว่า over value เนาะแต่ Rubrik เนี่ยยังรู้สึกว่าอยู่ในโซนจับต้องได้ เทียบ growth กับรายได้ที่เขาทำได้เนาะซึ่งไอ้กราฟพวกนี้นะครับ ทุกคนสามารถไปทำกันเองได้ผ่าน Fiscal เอ ไอ เนาะก็ถ้ากดลิงก์ใน description ก็ได้ส่วนลดด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค หมดช่วงขายของ มาดูหุ้นเดิมที่ผมเติมกันบ้างดีกว่า ตัวแรกก็คือ Uber นะครับ น่าจะซื้อเยอะที่สุดในเดือนที่ผ่านมาเลยมั้ง ซึ่งข่าวนี้น่าจะเป็น Talk of the Town อยู่พักหนึ่งเลยที่ Waymo ครับเลือกที่จะ partner กับ Lyft แทนใน Nashville เนาะแล้วบางคนก็อาจจะมองอันนี้เป็นข้อเสีย bearish สำหรับ Uber เนาะแต่สำหรับผมอะผมกลับมองมันเป็นข้อดีซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันแปลว่าตลาดเนี้ยมันจะ fragment ครับ คือมันจะไม่มี clear winner แล้วถ้าไม่มี clear winner แปลว่าอะไร แปลว่า Uber ชนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Waymo ต้องการตอนนี้ก็คือเขาอยากที่จะ expand ให้เร็วที่สุด อาจจะเพราะว่ามันมี World Cup ปีหน้าด้วยที่อเมริกาเนาะผมก็เลยสรุปได้ว่าเออ Waymo อ่ะเขาอยากที่จะ scale ให้เร็วขึ้นกับข้อที่ สอง ก็คือเขาลองของใหม่ๆ ซึ่งเขาลองมาครบทุกอันแล้วมั้งทำเอง partner Uber ด้วยแล้วก็ partner Lyft ด้วย สุดท้ายเนี้ยก็จะต้องมาดูแล้วว่า utilization ของที่ไหนแบบไหนดีกว่านะครับ utilization เนี่ยก็คือ revenue per car หรือว่า per mile เนาะแล้วแต่ว่าจะเทียบรายได้ต่อรถหรือว่ารายได้ต่อระยะทางที่รถวิ่งเนาะซึ่งถ้าเอาตามที่ผมคิดนะครับการอยู่กับแค่แอปตัวเองเนี่ยมันจะไม่มีทางได้ utilization ที่ดีที่สุด เพราะว่ายกตัวอย่างถ้า Waymo อยู่แอปตัวเองกดเรียกรถอ่ะอาจจะต้องรอรถ สิบห้า นาทีครับแต่ว่าถ้า Waymo อยู่หลายแอปอะลูกค้าก็จะเยอะขึ้นถูกปะจะอยู่ Lyft ด้วยอยู่ Uber ด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้น wait time ของรถก็จะน้อยลง แทนที่รถจะต้องขับ สิบห้า นาที เพื่อวิ่งไปหาลูกค้ารถอาจจะขับแค่ สาม นาทีก็ได้ ซึ่งไอระยะการวิ่งไปหาลูกค้าเนี่ยมันคือระยะสิ้นเปลืองถูกปะ waste เพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องการให้ตรงเนี้ยสั้นที่สุดครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ไอเนี้ยรายได้ต่อระยะทางที่เขาวิ่งเนี่ยมันดีที่สุดถูกปะเพราะว่าเขาจะต้องมีค่า cost ของรถที่เขาทำมากับ hidden cost อื่นๆอีกเยอะแยะ ซ่อมรถทำความสะอาดรถประกันรถอะไรพวกเนี้ยที่เขาจะต้องวิ่งให้ได้คืนทุนด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเชื่อว่าตลาดมันจะ fragmented ครับ อย่างน้อยๆก็อีก ห้า ปีเนี้ยซึ่งทุกคนสามารถไปดู thesis Uber ของผมในคลิปนี้ได้นะครับ ผมว่าไปซะยาวเหยียดแล้ว แต่ว่ายกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นพิซซ่าก็ได้ Pizza Company นะครับเข้าได้นะครับผมชอบกินมาก คุณจะสั่งพิซซ่าคอมพานีเนี่ยคุณมีวิธีสั่งกี่อย่างครับ โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมแอป หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง แอปพิซซ่าคอมแอป Grab แอป Line Man แอป Shopee ใช่ไหมคุณก็จะเห็นว่ามันมีไม่รู้กี่วิธีอะมีเว็บด้วยอะมีไม่รู้กี่วิธีที่จะสั่งได้ แล้วสุดท้ายคนจะเลือกที่ไหน เลือกที่ที่กดสั่งแล้วได้เร็วที่สุดกับถูกที่สุด ซึ่ง Uber ก็คือหนึ่งในนั้นแน่ๆครับ แล้วช่วงนี้เขาก็ประกาศ partner ทุกวันเลยนะ ถ้าใครอยู่ในห้อง Discord ก็จะเห็นผมส่งแม่งทุกวันเลย อย่างอันนี้ก็คือ Drone Delivery เนาะเพื่อเพิ่ม value ให้กับ Membership ของ Uber ครับ เพราะว่าถ้าใครเป็น Member ปุ๊บ เขาก็จะตัดปัญหาการไปดูคู่แข่งแล้วถูกปะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบ Uber มากก็คือการที่เขาสามารถ scale โดยที่ยังเป็น asset light ได้ ก็คือไม่ได้ต้องมี capex ที่เยอะเนาะหรืออีกโมเดลที่ Dara ซี อี โอ เขาพูดในงาน All In Summit นะครับเขาบอกว่าอุตสาหกรรม เอ วี เนี่ยอาจจะเป็นโมเดลแบบ Marriott ก็คือมีกอง REIT หรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยที่ซื้อที่ไอ้พวกโรงแรมอะครับไม่ใช่เจ้าของที่เนาะไอ้พวกเนี้ยเป็นเจ้าของที่ส่วนโรงแรมเนี่ยก็จ่ายค่าเช่าให้กับไอ้กองพวกนี้เพื่อให้นักลงทุนมีดอกเบี้ยเงินปันผลทุกเดือนถูกปะแต่ว่าไอ้กำไรค่า operation อะค่าที่เราไปพักโรงแรมกันอะใครเป็นคนเก็บก็คือ Marriott ถูกปะซึ่ง Uber อาจจะทำอย่างนั้นก็คือมีกองคล้ายๆกอง REIT เนี่ยมาซื้อรถให้แล้ว Uber ก็ไปเช่ารถเนี่ยมาวิ่งอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเขาทำได้เนี่ยก็คือการควบคุม supply ครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง World Cup ที่กำลังจะมาถึง สมมุติว่า เอ วี มันเกิดขึ้นแล้ว Uber ก็อาจจะไปเช่ารถ เอ วี เนี่ยเยอะๆเลยช่วงนั้นถูกปะเพราะว่าคนมันจะมาที่ประเทศเยอะ แต่พอหมดช่วงนั้นอ่ะเขาก็เลิกเช่าเขาไม่ต้องจ่ายละถูกปะเพราะอย่างน้อยๆผมคิดว่าในช่วง transition period เนี่ยมันจะยาวกว่าที่ทุกคนคิดนะ มันจะไม่ใช่แบบ หนึ่ง ปี สอง ปี ถึง Tesla จะออกมาแล้วขับได้จริงๆอ่ะมันก็จะติดที่กฎหมายอยู่ดีเว้ยแล้วก็จะ scale ให้เร็วเนี่ยแบบที่เขาพูดมันจะยากกว่าที่เขาคิดนะครับเพราะว่าค่า cost ต่างๆ มันยังไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะก็ลองไปดูคลิป Uber ของผมได้นะครับหรือว่าถ้าใครเป็น member Billionaire ผมได้ทำอีกคลิปหนึ่งด้วยด้วย ก็ลองไปดูกันได้นะครับส่วนเหตุผลที่ผมซื้อเพิ่มเนี่ยก็คือตรงนี้ผมดู อี วี per free cash flow เนาะเป็น forward นะครับผมก็ยังดูแล้วมันก็เออไม่ได้แพงเวอร์คืออดีตมันถูกกว่านี้นะครับอันนี้คือช่วงประมาณราคา หกสิบเจ็ดสิบ แต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาเริ่มเข้าใกล้ median ละ median คือค่ากลางเนาะค่าเฉลี่ยตั้งแต่ สองพันสอง แต่ว่าพอลองกด free cash flow growth สักแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็ราคาตรงนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้แพงอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเติมได้ แต่ย้ำอีกทีว่าผมไม่เก่ง valuation เนาะอย่าซื้อตามนะครับไปทำกันเอง โอเค มาที่ต่อไปนะครับ ผมขอรวบ Toast กับ Shopify ไปด้วยด้วยกันเนาะเพราะว่าไอ้สองตัวนี้เป็น สอง ตัวที่งบดีแล้วผมก็มีน้อยนะครับ ก็เลยซื้อเพิ่มแบบไม่ได้คิดเยอะ ซึ่งนอกจากงบดีแล้วเขาก็ยังมี Product ใหม่ๆ แล้วก็ expansion อยู่ค่อนข้างเยอะอย่าง Shopify ล่าสุดก็มีอะไรนะ Agentic เอ ไอ ใช่ป่ะกับ ChatGPT หรือว่า Toast เนี่ยก็ expand ออกไปนอกประเทศแล้วก็มีแต่ข้อดีแต่ว่าราคามันร่วงนะครับ Toast ก็อาจจะซื้อเยอะกว่า Shopify หน่อย แต่ย้อนกลับมาที่ Shopify เนี่ยอันนี้ผมทำสไลด์ไว้นานแล้วเนาะราคามันเกินนี้นะมัน all time high แล้วอะน่าจะ ร้อยหกสิบ กว่าแล้วมั้งครับแต่ว่าถ้าลอง assume เอาตัวเลขนี้นะ ผมหัก stock based comp นะครับ free cash flow per share เนี่ยแล้วลองใส่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ return ของราคาปัจจุบันมันจะประมาณ สิบสามจุดสาม ถ้า multiple เขาไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็ไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์ ก็เลยเติมในสัดส่วนที่น้อยได้ เพราะอย่าลืมว่าผมมีทุนล่างแล้วด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ Toast เนาะ Toast นี่เข้าสู่โซนที่ผมต้องการเลย ก็เลยถ้าดูในรูปก็จะเห็นว่าผมซื้อเยอะกว่าชาวบ้านนิดนึงนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมซื้อนะครับก็คือ Google Google เนี่ยไม่เหตุผลไม่มีอะไรเลยครับ เพราะว่าผมเห็นว่าผมมี เก้า หุ้นแล้วมันขัดตาครับ ผมก็เลยซื้ออีกหนึ่งหุ้นเป็น สิบ หุ้น คือผมไม่ได้ยึดติดกับเปอร์เซ็นต์อะเนาะก็คือราคาหุ้นจะขึ้นผมก็กล้าซื้ออยู่ดี เพราะว่าผมไม่ยึดติดเลยจากบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะเหลือแค่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมซื้อหุ้นเพิ่มอย่างเงี้ยผมไม่ยึดติดเนาะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นจะแพงแค่ไหน ถ้าผมรู้สึกว่าอนาคตมันยังไปต่อได้ผมก็ยังกล้าซื้อเนาะแล้วผมรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหม Google มัน innovate มากกว่าปกติ อาจจะเพราะว่าเขาเอา DeepMind เป็นศูนย์กลางของบริษัทแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าถ้าลองเทียบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาออก Product ที่ดูดีมีราศีมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย หรืออาจจะโดนโดนตบจนแบบ Google ต้องตื่นแล้วออก Product ที่ดีขึ้นได้แล้วเนาะหรืออย่างเช่นพวกแบบ Gemini อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วนะครับ bundle ของ Google อ่ะก็จะดึง consumer กลับมาอยู่ดีนะ พวกจ่ายค่า subscription อ่ะไอพวกใช้ฟรีก็ใช้ไปเถอะ จะใช้ ChatGPT จะใช้ Gemini ก็ใช้ไปเถอะ แต่ว่าพวกจ่าย sub อ่ะลองเทียบ value ดูดิ ถ้าคุณได้ Google Drive ฟรีด้วย คุณได้ YouTube Premium ฟรีด้วย คุณได้ Product อื่นๆของ Google อ่ะอีกเต็มไปหมดที่เขากำลังทำอยู่ แล้วก็ทยอยออกมากับค่า sub value มันก็จะคุ้มกว่าเจ้าอื่นๆถูกปะหรือตัดอันนี้ทิ้งเอา Cloud Cloud ก็ยังโตอย่างโคตรโหด Margin ยังเหลือให้อีกโตอีกเยอะ หรือว่า YouTube อย่างเงี้ยถ้าลองจินตนาการไปอนาคตคนใช้ เอ ไอ ทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น เขาจะไปลงที่ไหน ก็ต้องลงในแพลตฟอร์มที่ลงได้ฟรีถูกปะใน YouTube แปลว่าคอนเทนต์มันก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนมันจะตามมาด้วยคอนเทนต์ขยะ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะจัดการคอนเทนต์ขยะยังไงนะ แต่ว่าสุดท้ายยังไง YouTube ก็ยังเป็นที่ที่คนจะต้องจ่ายตังค์ให้อยู่ดีเนาะ ต่อมาเข้าสู่topic ที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือหุ้นที่ผมอยากได้เพิ่มนะครับ ก็ถ้าดูพอร์ตปัจจุบันของผมนะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงนะครับ หุ้น สี่ ตัวเนี้ยเยอะเกินหน้าเกินตาตัวอื่นไปเยอะเลย ซึ่งผมก็จะพยายามลดสัดส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ โดยการเติม cash ผมไม่ได้คิดจะขายนะผมพยายามเติม cash แล้วเดี๋ยวผมก็ไปทยอยซื้อหุ้นตัวอื่นที่ผมรู้สึกว่ามันพอซื้อได้เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็จะลดลดเข้าไปเอง มีช่วงหนึ่ง Amazon เคยขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งของพอร์ตผมตอนนี้มันลดมาแล้วเพราะผมเติม cash แล้วก็ซื้อตัวอื่นเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเล็งไว้ตอนนี้เลยนะ SoFi เว้ยโอเคมันขึ้นมาเยอะก็จริง แต่ว่าเออมันร่วงลงมาเพราะข่าวนี้มั้งครับ ผมไปเจอใน Twitter มีคนแคปจอเนี่ย Metrics Data ของ Personal Loan ของ SoFi แล้วก็เบลอทุกอันเลยเนาะแต่ว่าเปิดแค่นี้เปิดว่าเดือนสิงหาล่าสุดเนี่ย sequential growth ก็คือเดือนต่อเดือนเนี่ย growth มันลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เว้ย ซึ่งมันเป็นการมองที่โคตรสั้นเลยเว้ยทุกคน หนึ่ง เดือนลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เออ แล้วไง year on year growth สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะเว้ย แต่ราคามันร่วงมาเพราะว่าอันนี้กับอีกอันนึงก็คือ credit loan ของ Upstart มั้งครับ ที่ดูแววจะไม่ค่อยดี แต่ว่า Upstart เทียบกับ SoFi ไม่ได้เว้ย เพราะว่า SoFi lending ให้กับ high profile เท่านั้น คนที่ FICO score สูงๆ เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า สองบริษัทนี้มันเทียบกันไม่ค่อยได้นะ เอาเป็น part ที่เขาทำเองนะครับ ที่ไม่ใช่แพลตฟอร์ม business อะเอาเป็น part ที่ SoFi ถือหนี้เอาไว้เองเนี่ยเขายังมุ่งเน้นแต่คนที่เป็นเครดิตหนี้ชั้นดีก็คือจ่ายคืนได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นสมมติอนาคตเศรษฐกิจไม่ดีแล้วหนี้เสียเริ่มเยอะ SoFi ก็จะโดน โดนอยู่ดีนะ แต่ว่าจะโดนน้อยกว่าคนอื่น ผมก็เลยมองถ้าใครพูดถึง loan business เนี่ย ผมว่า SoFi คือหนึ่งใน top top เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ guidance ของ ซี อี โอ ที่เพิ่งไปพูดในงาน Communacopia เนี่ยเขาพูดว่านี่เลยนะ ช่วงนี้คือช่วงที่เขา most optimistic ตั้งแต่เขาทำมา แปด ปีกับบริษัท SoFi นั่นแปลว่าเขาเห็น Data เบื้องหลังที่ดีขึ้นขนาดไหนเขาถึงกล้าพูดคำนี้ถูกปะผมเพิ่งทำคลิป SoFi ไปเนาะก็ลองไปดูได้ ผมก็ optimistic กับ SoFi เหมือนกัน เพราะผมก็เพิ่งพูดไปว่ามันเป็น the best quarter so far ไอ้งบล่าสุดของเขาอะครับก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่ผมสนใจที่จะเติม ตอนนี้ก็แช่งให้มันลงมาอีกนะครับเราก็จะมาเป็นกองแช่งด้วยกัน แต่อีกตัวนึงที่ผมก็ลังเลว่าอยากจะซื้อเข้ามาในพอร์ตเหมือนกันก็คือ Zeta ครับนี่ผมพูดไปในพอร์ต ดี ซี เอ แล้วแหละ แต่ผมคิดไปคิดมาผมรู้สึกว่าผมอยากย้ายมันเข้ามาในพอร์ตเนี่ยแทนพอร์ต ดี ซี เอ ไปเลย ยิ่งราคามันร่วงลงมาเนี่ยผมยิ่งสนใจ แต่ว่าผมขอไป research เพิ่มเติมอีกแล้วกันครับ ขอเวลาค่อยๆ research คิดว่าราคามันไม่น่าจะพุ่งเร็วมั้ง <laughs> ก็ สอง ตัวที่ผมมีแผนว่าจะเติมก็คือ สอง ตัวนี้นะครับ โอเค ไปที่topic สุดท้ายก็คือข่าวสารประจำเดือน หรืออาจจะ สอง เดือนแล้ว เพราะว่าผมไม่ทำคลิปลงทุน Diary มาสนาน อันแรกทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วเนาะว่าเฟดเขาได้ลดดอกเบี้ยไปแล้วเนาะหนึ่งครั้ง แล้วก็ตอนนี้dot plot เขาคาดการณ์กันว่าจะลดอีกแน่นอน เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ในเดือนนี้ไหมเดือนนี้หรือเดือนหน้านี่แหละ น่าจะเดือนนี้นะครับ นี่ปลาย October ก็ตามคาดแหละผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วอะมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันของ เอส พี จี ไอ ที่ราคามันขึ้นไปก่อน แล้วตอนนี้มันร่วงแล้วเพราะว่าทุกคนรับรู้ไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งของ เอส พี จี ไอ ด้วยก็คืออันนี้ครับ FactSet Guidance ของเขาเนี่ยค่อนข้าง weak ในด้านของ financial data เนาะซึ่งพวกทำ financial data เนี่ยก็ราคาร่วงกันมาหมดนำโดย FactSet นี่แหละ แต่ว่าอยากให้เห็นว่า เอส พี จี ไอ อ่ะเขามีรายได้หลายทางมากกว่า financial data เนาะแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันก็จะเติบโตเนิบๆอย่างเงี้ยไม่ไม่หวือหวาไปเรื่อยๆอยู่ดีนะครับ แต่ด้วย revenue growth ที่ผมบอกไปตอนต้นว่าผมเริ่มสนใจตรงนี้มากขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่าในตลาดมันจะมีโอกาสที่ดีกว่าอยู่หรือเปล่า ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะลงมาในจุดที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจมากเลย ก็ประมาณนี้ ส่วนข่าวต่อมาก็อันนี้นะครับที่เกริ่นไปแล้วลูกค้า Shopify Merchant เนี่ยสามารถขายผ่าน ChatGPT ได้แล้วนะครับ ถ้าเราไป search หา ChatGPT เงี้ยอยากได้เสื้อผ้ามันก็จะขึ้นมาให้เรากดซื้อได้เลยประมาณนี้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ Shopify ขึ้นไป all time high เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเห็นด้วยในระยะยาวนะครับว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อดีเว้ยให้เราสามารถซื้อของใน เอ ไอ ได้ แล้วถ้าเราสั่งให้ เอ ไอ ไปเทียบราคาทุกร้านได้อย่างเงี้ยมันก็จะดีแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันยังติดหลายเรื่องอะอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งคือเขา partner แค่ Shopify กับอะไรนะ Etsy ไหมไอคนที่อยู่ใน Shopify กับอันเนี้ยมันเยอะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกเจ้าถูกปะแล้วถ้าผมอยากที่จะหาเสื้อที่ราคาถูกที่สุดจริงๆอะผมจะเชื่อใจ ChatGPT ได้ไงว่ามันไปหาทุกเจ้าแล้วจริงๆอะมันก็อาจจะหาแค่คนที่มัน partner ด้วยถูกปะกับข้อ สอง ก็คือ trust ครับ เราเชื่อใจ เอ ไอ มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งคำถามที่เราจะต้องตั้งเนาะแต่ถ้าในระยะยาวผมผมเห็นด้วยครับว่ามันเป็นข้อดีมากๆ แล้วก็เชื่อมโยงมากับตัวต่อไปก็คือ Amazon เลยเพราะว่าอันนี้อาจจะกระทบ e-commerce ของ Amazon ได้ถูกปะถ้าเราไป search ใน ChatGPT แล้วก็ซื้อในนั้นแทนที่จะ search ใน Amazon เพราะว่ารายได้ หลักอีกอันหนึ่งเขาก็คือ ad ยิ่งผมไปลองเล่นอันนี้ด้วยนะ Perplexity Comet อันนี้คือเบราว์เซอร์ของ เอ ไอ นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ ChatGPT Shopify เมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าผมแค่อยากให้สื่อว่าผมเห็นอนาคตของไอ้เบราว์เซอร์เนี้ยหรือ เอ ไอ อ่ะอย่างถ้าเราลองสั่งให้มันหาคูปองส่วนลดอ่ะให้เราอ่ะไอ้เบราว์เซอร์เนี้ยมันก็จะไปหามาให้จนกว่าจะเจอ แล้วก็กดส่วนลดให้เรานะครับ กด apply ให้เราได้ด้วย เพราะว่ามันสามารถควบคุมเบราว์เซอร์ของเราได้เนาะก็เป็นหนึ่งจุดที่ต้องติดตามของ Amazon ครับ ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเลย ผมก็จะรู้สึกชอบมันน้อยลงแล้ว ก็ต้องมารอดูกัน แต่ว่าข้อดีของเขาก็มีเนาะช่วงที่ผ่านมาเขาก็ expand logistic network นะครับทำ fulfillment ให้ Walmart Shopify Order ด้วย หรืออันนี้เนาะเขาก็ไปเอา Netflix มา partner ใน ดี เอส พี ของ Amazon แล้วก็ใครที่จะซื้อ ad ใน Netflix ก็มาซื้อผ่าน ดี เอส พี ของ Amazon ได้นะครับ ซึ่ง ad เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ growth ที่เยอะที่สุดของ Amazon ตอนนี้เลยนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู เอส เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกไปในคลิป Amazon ล่าสุดอะว่า เอ ดับเบิลยู เอส ผมก็ยังมองว่ามันยังกลับไปโตเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ดีนะครับ จากพวกแบบ Data Center Anthropic อะไรพวกเนี้ยก็ลองกลับไปย้อนฟังคลิปนั้นก็ได้นะครับ ก็เลยทำให้ผมยังถือเฉยๆครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Amazon น่าจะกำไรอยู่นะ นี่เนาะ เอ ดับเบิลยู เอส อยู่ที่ สิบแปด Ad อยู่ สิบเก้า ก็ถือเฉยๆครับตัวนี้ไม่ซื้อเพิ่มไม่ขายครับ ขอรอดู Anthropic Data Center แล้วก็ดูว่าเขาจะทำยังไงกับไอ้ e-commerce นี้อีกทีหนึ่งเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ member ทุกคนแล้วก็ขอบคุณ Trillionaire เช่นเดิมนะครับ กด Join Member ที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับส่วนนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบาย